ดูเกิน สาม นาทีดีขึ้นแน่นอน สวัสดีครับพบกับผม Aopracha นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับผมเป็นอ่าลายอ่าลายแห่กลองยาวนะครับ ลายแห่กลองยาวที่เป็นจังหวะช้านะครับผมอ่าเป็นจังหวะซ่าก่อนอื่นก็อย่าลืมนะครับ กดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมใครที่ไม่เข้าใจท่อนไหนอ่าหรือว่าไม่ทันตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์สอบถามได้นะครับโอเค จะเป็นลายที่จังหวะที่ช้านะครับลายนี้นะครับอ่ะไปดูกันเลยครับผมอ่าตั้งก่อนอื่นก็ต้องตั้งเสียงพิณให้ตรงนะครับผมมีลามีอ่ะนะครับแต่ผมจะเล่นเป็นตัวอย่างให้ฟังก่อนนะครับ รอบหนึ่งนะครับอ่าหนึ่งสองสามอ่ะนะครับประมาณนี้นะครับผมอ่ะโอเคนะครับไปดูกันเลยนะครับดูอ่าโน้ตที่ผมลงให้ประกอบกันไปนะครับโอเคท่อนที่หนึ่งนะครับผมลาทีลาลาทีลาลาทีลาซอนลามีซอนลาทีลาลาทีลาลาอ่ะนะครับนิ้วชี้เริ่มจากนิ้วชี้นะครับแล้วก็นิ้วกลางอ่าซ้ายหนึ่งลาทีลาลาทีลาลาอ่าดีดลงก่อนลาทีลาลาทีลาลาตามด้วยทีลาซอนลามีซอนลาทีลาซอนลามีซอนลาแล้วก็ทีลาลาอีกทีหนึ่งทีลาลาทีลาลาอ่านะครับเอาใหม่นะครับท่อนที่หนึ่งช้าๆนะครับหนึ่งสองสามลาทีลาลาทีลาลาทีลาซอนลามีซอนลาทีลาลาทีลาลาอ่านะครับทีนี้เราจะเล่นแบบนี้นะครับสองรอบนะครับผมอ่าเล่นพร้อมกันนะครับหนึ่งสองสามลาทีลาลาทีลาลาทีลาซอนลามีซอนลาทีลาลาทีลาลาหนึ่งรอบรอบที่สองลาทีลาลาทีลาลาทีลาซอนลามีซอนลาทีลาลาทีลาลาอ่ะนะครับทีนี้ต่อไปนะครับท่อนที่สองอ่ะลาโดลาลาโดเรมีโดเรมีนะครับอ่าตามด้วยลาซอนลาอ่าลาซอนลาลาซอนมีเรมีโดเรมีโดเรมี